สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของยีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ข่าวก็ออกมาแล้วเนาะค่ะว่าบอสโจบ่มีที่อยู่แล้วค่ะบ่มีผู้ใดให้อยู่นำแล้ว เป็นจั่งใดเรามาคุยกันเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มคอนเทนต์ตอนแรกเนาะค่ะ คอนเทนต์งูกับอุบัติเหตุป้าแขกก็คิดอยู่เด้อค่ะว่า เอาเพิ่นบ่ย้านซ้อนุชกับลูกสาวใหญ่อีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าบ่น้ออ่าก็เบิ่งอยู่ค่ะว่ายามใดลูกสาวสิโทรไปต่อว่าพ่อค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เข้าบ้านบ่ได้เนาะค่ะ ผลสุดท้ายก็เข้าบ้านบ่ได้อีหลีซ้อนุชก็โยนผ้าห่มโยนผ้าห่มโยนหมอนโยนสาดให้ก็ได้โทรหาลูกสาวเนาะค่ะ เดือดร้อนฮอดลูกสาว ลูกสาวก็บ่ให้มาวงอีกค่ะ ขอมาอยู่กับลูกสาวขอกลับมาวงหนึ่งลูกสาวก็บ่ให้มาอีก อันนี้คือคอนเทนต์เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ อีหล่าสามารถดูแลวงหนึ่งได้อีหลีค่ะ เพราะว่าสองมื้อที่ผ่านมานี่เนาะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้มาเปิดทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดยโสธรเนาะค่ะ อยู่ที่อำเภอปะติ้วกับบ้านกูจันอำเภอคำเขื่อนแก้วค่ะป้าแขกได้มีโอกาสไปให้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่ามีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหลายเลยค่ะพี่น้อง มีพัฒนาการที่สามารถเป็นผู้บริหารได้เลยค่ะ อีหล่ามาถึงอีหล่าก็มายืนถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆเนาะค่ะ เหมือนที่พวกเราเคยเห็นทุกเทื่อที่อีหล่าปฏิบัติเวลาไปถึงจะต้องมายืนถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆอีหล่ายืนถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆเป็นเป็นชั่วโมงนะคะพี่น้องจึงได้ขึ้นไป check sound เนาะค่ะ check sound แล้วก็มาต้อนรับพ่อๆแม่ๆอีก ช่วงนี้ล่ะค่ะอีหล่าสามารถทำงานหลายๆอย่างไปได้พร้อมกันเลยค่ะพี่น้องสามารถแยกโสตประสาทได้มีสมาธิเป็นอย่างยิ่งค่ะ อีหล่าทั้งถ่ายรูปให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อีหล่าทั้งไอ้ให้ลายเซ็นพ่อๆแม่ๆที่เพิ่นมาขอลายเซ็นอีกมือหนึ่งอ่าเพิ่นก็ขอจับมือหมานเนาะค่ะมือหมานก็ได้ให้พ่อๆแม่ๆจับ อีกมือหนึ่งก็ถ่ายรูปณขณะเดียวกันนะคะพี่น้อง มีคนถามหาบอสโจ อีหล่าทั้งๆที่อีหล่ากำลังถ่ายรูปอยู่อีหล่ายังได้ยินนะคะพี่น้อง อีหล่าตอบแม่คนนั้นว่าจั่งใดเดี๋ยวพี่น้องไปฟังกันเนาะค่ะ
อีกหน่อย
ไปอีกหน่อยมาหอดไป
มาหอดแล้ว
มาหอดแล้วบ่นั่งเอกเด็นั่งเอกเด็
นางเอกก็มาหอดแล้วพอ
นั่งเอกก็มาหอดแล้วอ่ะอาจารย์
นี่คือความเป็นผู้ใหญ่ของลูกสาวเนาะค่ะ เอ่อ สามารถเบิ่งแม้กระทั่งทำงานอยู่จุดนี้ก็สามารถที่เบิ่งรอบรอบด้านได้นะคะเฮ็ดงานได้หลายหลายอย่าง คือตาดูหูฟังแม่นเลยค่ะ ตาดูหูฟังเลยค่ะอีหล่า ค่ะเฮ็ดงานไปตาก็เบิ่งอันหนึ่งไปหูก็ฟังอันหนึ่งไป แล้วก็อีหล่า จะมาเช็กงาน เช็กงานนี่ก็คือ เวลามาแต่ละมื้อนี่อีหล่าก็จะถามว่ามีคนมาหลายบ่แล้วอีหล่าก็จะมาเบิ่งถ้ามีคนหลายอีหล่าก็จะดีใจนะคะพี่น้องคือสิอบอุ่นใจเนาะค่ะมาก็ถูกพ่อๆแม่ๆถูกแม่บีแซวว่ามื้อนี้อีหล่าไปเช็กงาน ที่มาป้าติ้วนะคะพี่น้องทั้งมาป้าติ้วทั้งมากูจาน พี่เอ๋ยพี่น้องได้ยืนนะคะบ่มีบ่องหม้องนั่งเลยค่ะ มาป้าติ้วนี่ พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นผู้เฒ่าเนาะค่ะที่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นก็เอาสาดมาจูปองจองที่นั่งไว้พอวัยรุ่นเข้ามาสิดึกๆแหน่หรือผู้ใดที่เข้ามาสักประมาณ สองทุ่มนี่ค่ะพี่น้องเริ่มสองทุ่มไปนี่ได้ได้เริ่มยืนแล้วค่ะที่มาป้าติ้ว ถ้าดีว่าป้าแขกน่ะเอาสาดไปปูไว้ก่อนค่ะถ้าบ่ซั้นก็สิได้ไปยืนแต่ว่าพอตอนออกมาค่ะพี่น้องตอนป้าแขกย่างออกมาหลังจากอีหล่าคอนเสิร์ตแล้วเนาะค่ะ ไอ้ยังบ่มีผู้ใด ขยับเท่าใดเลยค่ะพวกยืนก็ยืนแบบยืนอย่าง ยืนอย่างแบบหนะแน่นเลยนะคะพี่น้องชนิดที่ผู้ใดเตี้ยนี่ยืนทางหลังนี่จะเหลียวบ่เห็นเลยค่ะคนแน่นขนาดนั้นน่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเวลาอีหล่าไปเช็กงานอีหล่าเห็นแบบนี้อีหล่าก็ดีใจเนาะค่ะมื้อนั้นอีหล่าก็เว้าในคอนเสิร์ตว่า อีตอนที่อีหล่าขึ้นมา ไอ้เช็กซาวด์ก็คนบ่หลายแม่นค่ะตอนอีหล่าขึ้นมาเช็กซาวด์คนยังบ่หลายมีแต่สาดค่ะพออีหล่าเช็กซาวด์แล้วคนก็เข้ามาเต็มสาดเลยค่ะพี่น้อง พออีหล่าขึ้นคอนเสิร์ตติล่ะค่ะแน่นเลยแล้วช่วงก่อนอีหล่าสิออกมาคนอยู่หน้าเวทีก็บ่หลายป้าแขกก็ยังคิดอยู่เดะค่ะว่าเอ๊ะ เอฟ ซี ยโสนี่บ่ไปหน้าร้านคือผู้อื่นบ่แต่ว่าพออีหล่าออกมาเท่านั้นล่ะค่ะพอดนตรีขึ้นเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องว่าอีหล่าจะออกออกมาหน้าเวทีแล้ว เผลอแป๊บเดียวคนเต็มพรึบหน้าเวทีคือทุกๆที่ที่อีหล่าไปนะคะผู้ใดยืนบ่มั่นคงนี่ก็ถูกเบียดล้มนะคะป้าแขกก็เซอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ความรู้มาอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าไปถ่ายคลิปหน้าเวทีถ้าอีหล่ามานี่ให้ไปเกาะเวทีไว้เลยค่ะผู้ใด ผู้ใดเบียดก็สิบ่บ่มีล้มค่ะเกาะเวทีไว้ให้แน่นๆค่ะพี่น้องนี่คือความรู้ใหม่ที่ได้มาค่ะ เพราะว่าคนแน่นอีหลีค่ะพออีหล่าออกมานี่คนเยอะมาก คือบางคนก็บ่ได้ถ่ายคลิปค่ะเพียงแต่แค่อยากไปเห็นหน้าลูกสาวใกล้ๆค่ะอยากไปขอจับมือหมานเพิ่นมื้อนั้นอีหล่าแต่งตุแต่งชุดใหม่พร้อมค่ะมาป้าติ้วชุดสวยมากค่ะพี่น้อง ค่ะพอหลังจากนั้นมาเนาะค่ะ มื้อต่อมาถึงเพิ่นไปกูจานเอ่อก็มีคลิปเพื่อนไม่ทิ้งกันอีกค่ะพ่อเอกอะได้เป็นเพื่อนไม่ทิ้งกันเนาะค่ะ ว่าบอสโจบ่มีหมู่ก็หอบผ้าห่มหอบหมอนแล่นไปหาบอสโจพ่อนนท์อีกค่ะขับรถมาก็ทิ้งแม่บีกลางทางเนาะค่ะ หอบผ้าห่มหอบหมอนแล่นไปเป็นหมู่กัน นี่ล่ะค่ะ เพื่อนกันไม่ทิ้งกันคอนเทนต์เพิ่นสุดยอดเลยเนาะค่ะ พี่น้องคอนเทนต์เอ่อฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น ตอนแรกกันว่า เอ๊ะซ้อนุชเพิ่นเว้าอิหยังเพิ่นคือเว้าคำนี้หรือเพิ่นเครียดอีหลีบ่โอ้สุดยอดค่ะ พี่น้อง แม้กระทั่งไปบุกวงสองนะคะลูกสาวบ่ให้อยู่วงหนึ่งหอบผ้าห่มหอบหมอนผ่านคนหลายๆนะคะ ไปไปอยู่กับวงสองสุดยอดเนาะค่ะ สุดยอดคอนเทนต์เพิ่นอีหลีค่ะ ทุ่มสุดโตกับเพลงเพลงเพลงนี้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พวกเฮาก็อย่าลืมไปเชียร์เด้อค่ะ ของก้อยชาลินีน้องก้อยนี่ก็เป็นไอดอลของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะถ่าย เอ็ม วี แล้วค่ะ พี่น้องถ่าย เอ็ม วี แล้วก็มื้อนี้ค่ะมื้อนี้เอ่อได้ยินว่าจะไปถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้ค่ะ พี่น้องแล้วก็ปล่อยวันที่ยี่สิบก็ถ้าคอยคอยชมคอยเชียร์กันเนาะค่ะคอนเทนต์เพิ่นออกมาเป็นตาฮักขนาดนี้นะคะ เป็นตาหัวขนาดนี้แต่ก็เสี่ยงเสี่ยงต่อลูกสาวหายเสี่ยงต่อสอนนุชบ่ให้เข้าบ้านบ่ให้บ่เข้าโดมก็บ่ได้เนี่ยค่ะ ผลสุดท้ายเอ่อสิออกมาเป็นจั่งใดเนาะค่ะสิได้เข้าบ้านได้ตอนใดค่ะ หรือหลังจากปล่อยเพลงมาแล้วสิได้เข้าขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งบ่นะคะ พี่น้องเพราะว่าเอ่อคอนเทนต์เพิ่นมาขนาดนี้แล้วเนาะค่ะร่วมมือนำแม้กระทั่งพ่อเอกพ่อนนท์ก็ถ้าถ้าคอยเชียร์คอยลุ้นนางเอกก้อยชาลินีเนาะค่ะ พี่น้องไอดอลของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นตาฮักเนาะค่ะ เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ถ้าเบิ่งเพลงนี้สิสิม่วนขนาดใดค่ะ เอ็ม วี เพิ่นสิออกมาแบบใด เดี๋ยวพวกเราก็ท่าเบิ่งกันเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอฝากพี่ฝากน้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปหน้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะ